เอ๊ะอะไร
เห็นไหมครับกอไก่ขอขวดคอควายแล้วก็งองู
ขณะนั้นเอง พ่อกอไก่ก็ได้ยินเสียงชอชิงดังแว่วมา
ชอชิงนะครับ
จึงออกเดินตามเสียงชอชิงไป
อันนี้ชอชิงแล้ว
เห็นชอช้างที่ถูกล่ามไว้ด้วยซอโซ่ยืนอยู่ใต้ชอเชอต้นไม้ใหญ่นั่นเอง
ชอช้างนะครับ ชอช้างอยู่ยอนอยู่ใต้ชอยืนอยู่ใต้ชอเชอต้นไม้ใหญ่ชอช้างและก็ชอกระเชอ
พอแล้ว
ชอช้างชอชิง
ช้างน้อยร้องไห้อย่างน่าสงสาร พ่อกอไก่จึงปล่อยช้างน้อยกลับสู่ป่าก่อนจะจากไปช้างน้อยแนะนำพ่อกอไก่ให้ไปหาใครคนหนึ่ง พ่อกอไก่เดินทางไปตามที่ช้างน้อยแนะนำไม่ช้าพ่อกอไก่ก็ได้พบกับยอหญิงโสมชดา และยังเสือกถือตอปตักและนั่งมันอยู่ถอฐานอีกต่างหาก เอ๊ะใช่หรือเปล่านะสวยเหมือนนางมณโฑเลยนางมณโฑพ่อมึง ฉันคือเทพธิดาผู้ดูแลป่านี้โอ้โห ดีใจจังเลยท่านเทพธิดา
ทอทนางมนโท
ได้โปรดจงช่วยด้วยเถิด หลายวันมานี้พระอาทิตย์ไม่ยอมส่องแสงมาเลย ฉันคงจะช่วยอะไรไม่ได้นะพระอาทิตย์เป็นเทพที่ใหญ่เหนือกว่าฉันฉันไม่สามารถไปสั่งอะไรท่านได้ ถ้าอย่างนั้นพวกเราคงชิบหายกันหมดอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นสิสัตว์ตัวเล็กๆอย่างเจ้านี่แหละอาจจะเป็นความหวังเดียวของพวกเรา จงมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเพื่อพบกับพระอาทิตย์เทพแห่งแสงสว่าง เล่าความเดือดร้อนของบรรดาสรรพสัตว์ให้ท่านฟัง บางทีท่านอาจจะเมตตาสัตว์อย่างเจ้าก็ได้ ขอบคุณท่านเทพธิดาที่แนะนำ ขอให้เจ้าจงประสบความสำเร็จตามปรารถนาเพราะไม่เช่นนั้นต้นไม้ในป่านี้คงต้องพบกับความตายเช่นกัน เมื่อพ่อกอไก่ ใจเย็นๆดิเชือกมันเล็กถ้าเรามีมือเล็กกว่านี้คงจะดีนะ น่าจะช่วยเราในที่สุด
เห็นทอทหารไหมทอทหารนะครับ นอหนูมาแล้วนอหนู